โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หุ้นล่าฝัน ในยามที่ตลาดหุ้นกำลังบูมสุดขีดนั้น ถ้าสังเกตดูคร่าวๆก็จะพบว่าบริษัทขนาดใหญ่มีกำไรเพิ่มขึ้นบ้าง ส่วนใหญ่ก็ไม่มากนัก คิดทั้งปีก็อาจจะโตสัก 10-15% เรียกว่าไม่ได้โดดเด่นมากขนาดที่จะทำให้หุ้นขึ้นไปได้ถึง 30-40% อย่างที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับบริษัทขนาดใหญ่ก็คือ พวกเขามักจะมีแผนการลงทุนที่เพิ่มขึ้นมาก มีการกู้เงิน หรือบางทีก็เพิ่มทุนกันขนาดใหญ่ เพื่อที่จะไปลงทุนทั้งในและต่างประเทศ บริษัทเล็กๆนั้นมักมีกำไรที่โตแบบก้าวกระโดด ซึ่งมีสาเหตุจากการที่ภาวะเศรษฐกิจ หรืออุตสาหกรรมที่ดีขึ้น และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการที่บริษัทเหล่านั้นมีขนาดเล็ก กำไรที่เคยมีก็มักจะน้อย หรือมีฐานที่ต่ำ ดังนั้นเวลาที่กำไรดีขึ้น เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะสูง บางบริษัทจึงโตได้เป็น 100% แต่ราคาหุ้นที่ปรับขึ้นไปนั้นกลับสูงลิ่วยิ่งกว่ามาก ผลก็คือหุ้นตัวเล็กๆมีค่า PE สูงมาก ค่า PE 30-40 เท่า จึงเป็นเรื่องปกติสำหรับหุ้นกลุ่มนี้ หุ้นจำนวนไม่น้อยนั้นกำไรของบริษัทก็ไม่ได้โดดเด่นนัก บางบริษัทเองอยู่ในธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่โตยากหรือแข่งขันหนัก การหวังให้กำไรเติบโตจึงทำได้ยาก ดังนั้นพวกเขาจะหาอะไรมาเป็นตัวขับเคลื่อนหุ้นที่มักจะพร้อมจะวิ่งอยู่ ถ้าหากมีอะไรมากระตุ้นในภาวะแบบนี้ กลยุทธ์ที่จะใช้ในการขับเคลื่อนราคาหุ้นที่ทรงพลังมากอย่างหนึ่งในภาวะตลาดหุ้นกระทิงดุก็คือ การทำธุรกิจที่กำลังร้อนแรง เป็นธุรกิจแห่งอนาคต เป็นธุรกิจใหม่ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมาก และเป็นธุรกิจที่บริษัทเองนั้นก็อาจจะทำอยู่แล้ว หรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่บริษัทอ้างว่าสามารถทำได้และมีความรู้ความสามารถเพียงพอ ถ้าจะให้เรียกแบบให้เห็นภาพ ผมอยากจะเรียกว่าเป็นธุรกิจในฝัน ซึ่งความหมายอาจจะออกไปได้ 2 แนวทาง นั่นคือ 1 มันเป็นธุรกิจในฝัน เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่คนทั่วไปรู้สึกว่ามันมีศักยภาพที่จะโตและทำกำไรได้มากมาย ซึ่งจะทำให้ทุกหุ้นมีมูลค่าสูงมาก เพราะนอกจากกำไรหรือค่า E ที่เพิ่มขึ้นแล้ว ค่า PE ของหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณ ผลก็คือราคาหุ้นก็จะวิ่งขึ้นไปได้หลายๆเท่าอย่างง่ายดาย และในอีกความหมายหนึ่งก็คือ มันเป็นธุรกิจในฝัน เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างฝันให้กับคนทำหรือนักลงทุนก่อนที่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นจริงอีกนาน ซึ่งในระหว่างนี้ราคาหุ้นก็วิ่งขึ้นไปได้มากมาย บางทีหลายเท่าตัว เพียงพอที่จะทำให้ใครต่อใครรวยไปได้มากมายอยู่แล้ว มาดูกันว่าหุ้นบูมในช่วง 30 ปีที่ผ่านมานี้ มีธุรกิจในฝันอะไรที่บริษัทจดทะเบียนนำมาใช้ในการขับเคลื่อนหุ้นกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นที่ราคาน้ำมันกำลังพุ่งขึ้นแรง นั่นก็คือถ่านหิน ซึ่งก็มีการพูดกันว่าเป็นพลังงานแห่งอนาคตที่มีมากมาย และจะมาแทนที่น้ำมันดิบที่กำลังหมดไป หุ้นที่ทำเกี่ยวกับถ่านหินอยู่แล้ว หรือคนที่มีธุรกิจใกล้เคียงต่างก็เตรียมตัวลุย ซึ่งทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปไม่น้อย น่าเสียดายว่าความฝันเรื่องถ่านหินค่อนข้างสั้น นักเล่นหุ้นที่เข้าไปเก็งกำไรกับธุรกิจเกี่ยวกับถ่านหิน บางคนที่ถอนตัวไม่ทัน จึงน่าจะเจ็บตัวไป เรื่องของพลังงานทดแทนนั้นไม่หมดลงไป ธุรกิจเกี่ยวกับเอทานอลที่ทำจากผลิตผลการเกษตรก็เกิดขึ้น รวมไปถึงไบโอดีเซล เช่นน้ำมันที่ทำจากปาล์มน้ำมัน อย่างไรก็ตาม ความฝันในเรื่องเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปไกลนัก เหตุผลก็เพราะมันคงไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐค่อนข้างน้อย เนื่องจากไม่มีหน่วยงานรัฐที่จะมารับซื้อผลิตผลเป็นเรื่องเป็นราวในราคาที่ทำกำไรได้ ผลก็คือมันกลายเป็นฝันร้ายในเวลาอันสั้น ที่คนทำกำไรจากฝันนี้น่าจะมีน้อยมาก เรื่องของพลังงานทดแทนที่เป็นธุรกิจในฝัน จริงๆ น่าจะเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงแดดและพลังงานไฟฟ้าจากกังหันลม ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจในฝันก็คือ การที่รัฐบาลมาช่วยสร้างฝันให้กับบริษัทและนักลงทุน นั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จ่ายเงินค่าชดเชยให้กับผู้ผลิต และขายไฟทุกหน่วยไฟฟ้าที่จ่ายเข้ามาในระบบของการไฟฟ้า ซึ่งทำให้การทำธุรกิจนี้ไม่ขาดทุน และมีผลตอบแทนที่เหมาะสม นั่นก็คือบริษัทที่ลงทุนได้ผลตอบแทนคุ้มค่าของเงินที่ลงทุนไป เช่น อาจจะปีละ 10% แต่นี่ก็คงจะไม่ใช่อะไรที่ทำให้นักลงทุนจริงๆตื่นเต้น เพราะผลตอบแทน 10% ต่อปีนั้นเป็นผลตอบแทนที่คนลงเงินจะต้องได้อยู่แล้ว ประเด็นอยู่ที่รัฐนั้นยินดีที่จะจ่ายค่าชดเชยในช่วงเวลาประมาณ 8-9 ปีแรกมากผิดปกติที่จะทำให้บริษัทกำไรมากๆ และหลังจากนั้นบริษัทก็จะไม่ได้รับการชดเชยเลย พูดง่ายๆ บริษัทจะกำไรมากผิดปกติใน 8 ปีแรก และหลังจากนั้นก็จะขาดทุน และนี่ก็คือความฝันที่คนเล่นหุ้นอยากได้ นั่นก็คือกำไรของบริษัทในช่วงเวลาถึง 8 ปีจะดูดีมาก บริษัทจะเป็นบริษัทที่กำไรดีและโตเร็ว รวมทั้งมีผลประกอบการที่สม่ำเสมอ และถ้าจะแถมอีกก็คือมีกระแสเงินสดที่ดีมาก เนื่องจากไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะจ่ายเงินสดให้ตลอดเวลา โดยที่บริษัทไม่ต้องลงทุนเพิ่ม มองหยาบๆอาจจะกลายเป็นซุปเปอร์สต็อก ดังนั้นราคาหุ้นมีโอกาสที่จะพุ่งทะลุฟ้า เพราะไม่มีคนสนใจว่าอีก 8-9 ปีที่กำไรอาจจะหายไปนั้น บริษัทจะทำอย่างไร คนเล่นหุ้นนั้นมีน้อยคนที่จะมองเกินปี 2 ปี แม้แต่นักลงทุนระยะยาวบางคนก็มองไม่เกิน 3-4 ปี ดังนั้นนี่คือฝันที่แท้จริง โดยเฉพาะในยามหุ้นบูม ธุรกิจในฝันล่าสุดที่กำลังขับเคลื่อนราคาหุ้นหลายๆตัวในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับบันเทิง สิ่งพิมพ์ สื่อสาร และอื่นๆ ก็คือทีวีดาวเทียม ทีวี และทีวีดิจิตอล ระบบโทรศัพท์ 3G และอาจจะ 4G ซึ่งเป็นผลจากการที่กสทช.จะเปิดให้มีการประมูลใบอนุญาตประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ธุรกิจที่กล่าวถึงทั้งหมดนั้น จะทำให้บริษัทที่เข้าไปประมูลสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ โดยที่รายจ่ายอาจจะไม่สูงนัก เนื่องจากบริษัทอาจจะมีอุปกรณ์หรือมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาอยู่แล้ว บริษัทเพียงแต่อาจจะต้องเพิ่มคนในการนำเสนอบ้าง ก็สามารถให้บริการหรือเข้าสู่ธุรกิจที่มีกำไรสูงลิ่วเหล่านี้ได้ นักวิเคราะห์และนักลงทุนต่างๆ ก็มองถึงอัตราค่าโฆษณาที่เป็นอยู่ว่าผู้ให้บริการรายใหม่ คงจะได้ส่วนแบ่งไปไม่น้อย และนั่นจะทำให้กำไรของบริษัทก้าวกระโดด พวกเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าตัวเลขที่ใช้นั้นคือตัวเลขอัตราค่าโฆษณาในภาวะผูกขาด ซึ่งอาจจะแตกต่างจากอัตราในกรณีที่มีการแข่งขันแบบเชือดคอก็เป็นได้ แต่จะอย่างไรก็ตาม ในเวลานี้ดูเหมือนว่าคนจะไม่สนใจเรื่องความจริง เขาสนใจเรื่องความฝัน ดังนั้นราคาหุ้นของบริษัทต่างๆที่ประกาศจะเข้ามาทำธุรกิจ ต่างก็วิ่งกันอุตลุด ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นผมก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทที่ล่าฝันทั้งหลายนั้น ในที่สุดก็จะพบความจริงที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ผมเชื่อว่าบริษัทจำนวนมากซึ่งน่าจะเป็นส่วนใหญ่จะล้มเหลว ไม่ได้กำไรมากอย่างที่ฝันในธุรกิจใหม่ๆที่ร้อนแรงที่เข้าไปทำ ประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นที่พัฒนาทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้น อย่างไรก็ตามก็จะมีบางบริษัทที่ทำธุรกิจในฝันและประสบความสำเร็จสูง จนกลายเป็นบริษัทที่โดดเด่นและยิ่งใหญ่ และหุ้นของบริษัทที่ดีดตัวขึ้นไปมากในช่วงของความฝันก็จะยังคงเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้คนที่เข้าไปซื้อและถือว่ายาวนานรวยไป ส่วนบริษัทที่ล้มเหลวไม่สามารถทำได้ตามที่ฝันไว้ หุ้นของบริษัทที่ปรับตัวขึ้นไปมากก็จะตกต่ำลงมากจนกลายเป็นฝันร้ายของนักลงทุน สำหรับผมเองแล้วผมไม่ค่อยถนัดและก็ไม่อยากเสี่ยงในการทำนายฝัน ดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว ผมก็จะหลีกเลี่ยงหุ้นล่าฝันที่มักจะมีมากในช่วงตลาดกระทิงอย่างที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2556 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร